สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาไปกินลาบกลางป่าครับ แถวสนามกีฬาธงบูรพา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ลาบกลางป่าแม่นลาบหยังครับ ลาบเนื้อครับ เนื้องัวคักๆนี่แหละครับ แซ่บเด้ หลายคนหูจัก มี มุมลับๆ กินลาบก้อยซอยแซ่ ย่างเสือใหม่ๆมันๆครับหอมห่วยๆ ฮอดแล้วครับพี่น้องลาบกลางป่า ลาบแซ่บ ลาบกลางป่าทุ่งบุรพา ถึงแล้วครับบรรยากาศได้ลานสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักของหักอยู่กับผู้แพงของแพงอยู่ข้างศอกครับเพิ่นบริการถ่ายรูปฟรีเด้อเนี่ยไผย่างเข้ามาหาน เห็นบ่ครับมัน ถ่ายรูปฟรี พะนะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารการกินครับมีหยังแหน่พี่น้องลาบกลางป่าพะนะ อ้าวพระเอกผิดหวังซ้ำเฒ่ามื้อนี้มากินหยังครับนี่
ซกเล็กซกเล็ก
ซกเล็ก ซกเล็กสุกบ่ครับหรือดิบ
โอ้ยซกเล็กก็มีแต่ดิบเลยเนาะ
<laughs> บ่นึกว่ามีสุกนำโอ้ยพระเอกผิดหวังซ้ำเฒ่าเด้อครับ
นี่ดิ
อันนี้แม่นหยังครับนี่
ซกเล็ก
โอ้ซกเล็กเนาะครับโอ้นึกว่าซกเล็กสุก
เออ
อืมนึกว่ามันจะเป็นเลือดเขียวบ่แม่นเนาะครับเลือดแดงเนาะโอ้ยครับผมนี่บ่จังเป็นเลือดเขียว โอ้ครับอันนี้ต้มบ่ครับนี่ โอ้เขาเอิ้นต้มเนาะนี่เนาะ ฮ้อนๆเขาเอิ้นต้มเนาะเย็นๆเขาเอิ้นลาบเนาะ โอ้ ลาบกลางป่า ธงบูรพา แซ่บเด้ครับนี่ ร้านเก่าร้านแก่ สิบปีจังได้มากินเทื่อนึงครับพระเอกผิดหวังซ้ำเฒ่านี่ครับ เพิ่นกำลังหาช่องเพิ่นอยู่ <laughs> ช่องเพิ่นอยู่ไส ฟอสซิลบ่ โอ้ อีหยังกับปลาเขาเอิ้นนี่
อาหารประหลาด
อาหารประหลาดฟอสซิลอันนี้มันหยังน้อนี่ โอ้ย่างเสือสองจานครับ จานเดียวไขมันสิบ่ขึ้นเนาะสองจานโอ้ย ครับ เคยเห็นเพิ่นอยู่ตัวพี่น้องนั่นนี่ผิดหวังซ้ำเฒ่านี่ นี่เดี๋ยวติดตามทางช่องเพิ่นได้อครับจ่าโทนคนโก้ เดี๋ยวเสือลงให้เบิ่ง
บ่สมคึดมัก มาเฮ็ดพอคักแท้น้อง เจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮา เศร้า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใช้จ่ายคื เรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อน
กับข้าวเตรียมโตครับมาสองคน สร้างแม่มันเถอะว่าแต่บ่ถูก มีสปอนเซอร์ ไก่สอนเรื่องสี ไก่สอนเรื่องสีห้องเพลงรอเมียพี่เผลอบ่ปะ
สิตายนำเด็กน้อยยอง
บอกว่า โอ้ยขากหลายครับ ของแสบอยู่กับผู้มักนี่แหละครับผม ปลาก็ได้กินดูอยู่ดอกบ่กินกับสลัดเพราะแห้งนั่นล่ะ โอ้ย นี่ข้าวเหนียวเงินสดครับ นอกนั้นเส้นเบิด เห็นบ่ปะ นอกนั้นเส้นเบิด นี่ข้าวเหนียวจ่ายสดครับจ่ายสดแต่ข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้อง
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทจ่ายสดแต่ว่านอกนั้นเส้น
อืม
อืมเส้นเส้น โอ้สุดยอดดีครับ อืม เฮ้ยกินอิ่มแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้โอ้ยอิ่มแป่เลยเนาะครับ สำหรับลาบกลางป่า เออสรุปแล้วเบิดลาบโอ้ยเบิดลาบจานหนึ่งเนาะครับซกเล็กต้มหนึ่งฟอร์ซีดหนึ่ง เอ่อย่างเสือสาม นะครับซอยจูสองสันเดเออป๋าจ่าทนคนโก้เลี้ยงเต็มที่ครับบ่ได้พ้อกันดน แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ยบีกะบีแท้ขมอำลำอำลำขมอำลำปานเครือยา นางเออ บ้าบอกพ่อโยปอปฏิบาเออเครือยานางบ้านเจ้าบ่มันขมเพิ่นว่า เครือก็ห่อสตอสิแม่นเพิ่นว่าเออเว้าไปให้ท่วงซะละพี่น้องเอ้ย ครับอิ่มแล้วก็สิเมื่อนอนเว้นตัวบาดนี้ เออเมื่อหานอนเว้น นอนเย็นโซยโซย อืมเปิดแอร์ทางทวนทวนซะแล้ว ในมือพักผ่อนกายา พี่น้องเอ้ย นี่แหละความสุขของแท้ครับ กินแซ่บนอนหลับ ขับถ่ายสะดวกเพศสัมพันธ์ก็มีความสุข พอจ่าทนเพิ่นภาวา พระเอกผิดหวังซ้ำเฒ่า ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาดนเลย เฒ่าคือเพิ่นว่าล่ะ อยากจีบอยากเว้า หาวนำสาวสำนอละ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 เฒ่าจนหัวงอกยังมาถึกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อยหลงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้าเนาะพะนะพะนะพะนะ ห้องเพลงกับปานเสียงดี อืมอันอยากห้องที่ผู้ลงคนว่าครับ ขับรถเมื่อบ้านแดดฮ้อนแน่ละพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ ครับ ผมอยู่เมืองอุบล พี่ละเมืองดินน้ำนำส้มปลากลมวอนมีแขกแกงหางพุ่นละ มีพี่นางกับพี่อ้ายนอนกุมกันอยู่อำลำอำลำพะนะเฮ้อ ตื่นมื้อเช้า หุงข้าวสู่กันกินเด้อละนางอื้อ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 เออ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 เด้อ กินให้สุดขุดให้ถึงพี่น้องเอ้ยเที่ยวทางบ่สุดเส้นยาถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายค่อยตายหน้าพุ่นเขาจะย่องว่าหาร กินบ่อิ่มอย่าลุกกินบ่อิ่มอย่าเศร้า ของฟรี กินได้เบิดมือเพิ่นว่าของซื้อเบิดมือก็บ่กินสโลแกนโฆษกโอปอ <laughs> เจ้าภาพเจ้าศรัทธาแจ้งความประสงค์มาหลาย เออ มื้อได้ว่างก็สิไปหารอกินล่ะครับเพิ่นแจ้งความประสงค์มาก็ได้ เออ ที่จริงแล้วผมก็ไปกินหลายร้านอยู่ในเมืองอุบลเนาะครับ ลางเทื่อก็ขี้คร้านถ่ายเนาะครับ ลางเทื่อก็อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ นะครับลางเทื่อไปผู้เดียวก็ถ่ายบ่ได้จังซั่นนะ มันต้องให้มีมเหสีนำก้นเด้ครับ ไปหาถ่าย อืมลางเทื่อมเหสีก็ยาก แม่นหยังมเหสีเมียนั่นล่ะครับ ให้ตำแหน่งเพิ่นตัว ให้ตำแหน่งของเธอขอบคุณผู้สาวผู้แสบผู้บ่าวผู้แพ้วเด้อ กลัวพี่กลัวว่าเธอจะเหงา กลัวว่าเจ้าจะเหงาเต็มที ถึงเป็นเมียน้อย ถึงเป็นเมียน้อยเธอก็คือเมียของพี่ หากโอกาสมีพี่จะจอบลอยไปทันใดผู้ใหญ่บ้านทำว่า <laughs> ยังบ่ได้ไปเล่นน้ำเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นโทรมาอยู่วังมื้อก่อนนี่ ถือจังหวะสายบ่ว่าง ผมโทรกลับไปเพิ่นก็บ่ว่างกำลังถ่ายหนังบ่เรื่องหยังบ่นี่ อดีตผู้ใหญ่บ้านหำเฉลิมพลมรคำ อืม ผู้ใหญ่บ้านท่าเจริญหมู่สิบเอ็ด เป็นอดีตไปแล้วเดี๋ยวนี้ลูกชายขึ้น เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่รูปหล่อได้ไผได้พ่อนั่นตี พี่หำนั้น เฉลิมพลเออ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  เว้าไปทั่วทิศทั่วแดน เว้าหาเว้าสิบ พี่น้องเอ้ยหากินกับความเว้า ไอ้ซื่อๆก็มีแห้งในเรื่องเทื่อบ่ได้เว้าว่า อืม ให้เข้าใจกันเด้อ พี่น้องก็สิมีความสุขอยู่แล้วครับช่วงนี้หน้าฝน เฮ็ดให้ไสนาก็สิอุดมสมบูรณ์อยู่ที่เนาะ เออบ่จักผักจักหญ้าบ่จักปูจักปลาก็สิบ่อยู่อดกินได้เนาะ เออ กับข้าวอีสานพื้นบ้านเฮาครับ นี่ล่ะสำคัญที่สุด ผมกินเนื้อกินหนังผู้ลางคนว่าบ่ย้านตกนรกบ่ครับ ชีวิตตอนนี้อยากไปแต่นรกกันล่ะ <laughs> คือสิม่วนคิดว่าหวา คณะกลองยาวพวกหมอลำซิ่งพวกแดนเซอร์พวกหางเครื่อง คือสิกองวกหยอกอยู่หั่นหวา ขึ้นไปเทิงสวรรค์คือสิมีคนแต่คนหลับตาแหม คิดว่าหวา คือสิหลับตาบ่ปากบ่เว้าบ่คุยกันเด้ เออคันนรกคือสิเปอะเปิงปางเปอะเปิงปางเอ้าเปอะเปิงปางเปอะเปิงปางเปิงป้าเปิงปางปางเปิงปางเปิงป้าเปิงปางเอ้าปางเปิงปางอะเปิงป้าเปิงปางอยู่เด้เนาะทั้งนรกก็ได้ไปแต่ม่วนอยู่เด้เนาะครับ สวรรค์ก็สินั่งอยู่สิที่พี่น้อง พุทโธ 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 สติเนาะคิดว่าว่า <laughs> ตามความเข้าใจเนาะครับ กินเนื้อกินหนังกินบำรุงร่างกาย ให้สุขภาพดีครับ ลาบก็กินลาบดิบได้ครับลาบสุกนี่บ่ค่อยถนัดปานใด เอ่อจิ้มจุนี่เบิดสองจานว่าหั่น จุตับกับจุเนื้อครับ สีชมพูอองตองพลอยๆครับลาบกลางป่าเนี่ยเพิ่นสิฆ่าเอง ฆ่าเองแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเอง เนาะครับเมียเพิ่นสิเป็น อันกุ๊ก ว่านเถาะมีทีมงานสาวเสิร์ฟน้องๆคอยดูแลบริการแขกเบ้ยพี่น้องมาเมืองอุบลบ่ต้องผิดหวังเด้อครับไปกินลาบกลางป่านี่ มองผมไปกินมาบางหันนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดพี่น้อง ข้าหิวข้าวกินยาเบาหวานแล้วมันเสียได้หิวข้าวเร็ว เนาะครับ มือก็สั่นเดี๋ยวถ่ายมาก็บ่ชัดอีก ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับถ่ายให้เบิ่งเบื้องต้นซ้ำมาละ ก็มาเว้ามาโสกันได้หลายพี่น้องได้ฟังกันครับ ขอเวลานอนเว้นก็เด้อบาดนี่พี่น้อง ช่วงนี้บ่ายสองสิบนาทีครับ อัดช่วงบ่ายสองสิบนาที สินอนเว้นจะข้าวตื่นขึ้นยังว่ากันใหม่ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมรายการทาง YouTube โคศกวจีศิลป์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเด้อขอบคุณครับพี่น้องครับ